ปลาทองท่องนิยาย
บทที่ เจ็ดสิบเจ็ด เซียเจิงมองดูนาง นี่เป็นครั้งแรกที่เขาเห็นฝานฉางอี้ดูแข็งแกร่งมาก ดวงตาเมล็ดซิ่งของนางไม่ได้ใสซื่อและไม่เป็นอันตรายเหมือนปกติอีกต่อไป และการจ้องมองของนางก็เฉียบคมและก้าวร้าว มันเหมือนกับแม่แมวขี้เกียจจู่ๆก็กลายเป็นเสือที่สามารถฉีกเหยื่อออกจากกันได้อย่างง่ายดาย แววตาของเขาดูราวกับจะติดใจ และมันติดอยู่ในหัวใจของเซี่ยเจิง ลูกกระเดือกของเขาเลื่อนลงมา ขนตาของเขาลดลง และเขาก็ต่อต้านความคิดที่จะคว้ากรามของนางมาจูบอย่างลึกล้ำ เขาปลดเปลื้องเสื้อผ้าของเขาอย่างเชื่อฟังอีกครั้ง เงยหน้าขึ้นเล็กน้อย และรูม่านตาสีเข้มของเขาก็จางลงในตอนเช้า แสงเหล่านั้นดูสวยงามเป็นพิเศษ และใบหน้าของเขาก็ถูกเคลือบด้วยแสงอันนุ่มนวลอีกครั้ง นิ้วที่ดึงเสื้อออกนั้นยาวและเรียว และมีรอยแผลเป็นเล็กๆปรากฏให้เห็นอย่างคลุมเครือ ร่างกายที่ซ่อนอยู่ใต้เสื้อคลุมนั้นไม่ชัดเจน และสวยงามเท่าที่ใบหน้าของเขาทำให้คนรู้สึก แต่มันแข็งแกร่งมาก นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฝานชางอี้เห็นร่างที่ไม่มีเสื้อของเซี่ยเจิง แต่ในอดีตเขานอนบาดเจ็บ หรือมันก็ไม่ค่อยชัดเจนมากภายใต้แสงจันทร์ ดังนั้นนางจึงไม่สามารถมองเห็นได้ชัดเจนในครั้งนี้ เมื่อนางพบกับดวงตาที่ดุดันของเซี่ยเจิง ความแข็งแกร่งที่นางสร้างขึ้นก็ลดลงอย่างกระทันหัน นางอดไม่ได้ที่จะเมียมริมฝีปาก ละสายตาจากเอวสอบของเขา แล้วก็เดินไปข้างหลังเพื่อดูบาดแผลบนหลังของเขา เมื่อนางเห็นบาดแผลแนวทะแยงยาวระหว่างบาดแผลเก่าที่พันกัน ฝานชางอี้ก็พูดไม่ออกอยู่ครู่หนึ่ง ก่อนที่จะถามว่า บาดเจ็บได้อย่างไร เซียเจิงไม่ตอบแต่พูดว่า มันไม่เจ็บ ฝานชางอี้จ้องมองเขาด้วยนัยตาที่สีแดง ข้าถามเจ้าว่าได้รับบาดเจ็บได้อย่างไร เขาคงไม่อยากพูดอะไร ดังนั้นฝานชางอี้จึงจ้องมองที่เขาและคาดเดา เด็กสารเลวนั่นทำร้ายเจ้าหรือ นางคิดผิดว่าเขาได้รับบาดเจ็บจากซุยหยวนชิง ดังนั้นในที่สุดเซี่ยเจิงก็พูดว่า ข้าทำเอง ไม่เห็นฝานชางอี้มองเขาเหมือนคนบ้า เขาไม่สามารถบอกได้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ในขณะนี้ เขาทำได้เพียงขังนางเอาไว้ด้วยดวงตาสีเข้มของเขา ใช้เลือดเพื่อสังเวยดาบให้เจ้า ฝานชางอี้สบถด่าเขาจริงๆ คนบ้า แต่รอยแดงในดวงตาของนางหนักกว่านั้น นางผลักเขาให้นั่งลง หยิบขวดยาที่ยังไม่ได้ใช้บนโต๊ะแล้วใส่ยาให้เขา นางพยายามควบคุมเสียงให้หนักแน่นที่สุด พูดอย่างเย็นชา คราวหน้าข้าจะไม่สนใจเจ้าแล้ว ว่าเจ้าจะบาดเจ็บหรือไม่ และดาบหักหักนั่นข้าก็ไม่ต้องการมันอีกต่อไป โอสถทองคำนั้นแรงมาก และเมื่อมันถูกโรยลงบนบาดแผล มันก็เจ็บเหมือนเกลือที่สาดลงบนบาดแผล เมื่อฟังคำดุด่าของฝานฉางอี้ เซี่ยเจิงก็วางมือบนพนักพิงศีรษะของเก้าอี้ แต่ก็อดไม่ได้ที่จะยิ้ม ความคิดอันมืดมิด หวาดระแวงและแปลกประหลาดของเขาไม่ได้ทำให้นางกลัวหรือเกลียดเขา แต่ทำให้นางรู้สึกสงสารเขาเท่านั้น เขามีรอยแผลเป็นและรอยด่างเหมือนตะไคร่น้ำในตรอกมืด ชื้นและก็เหนียว แต่ดวงอาทิตย์ของเขาก็ยังเต็มใจที่จะส่องแสงมาที่เขา ความเศร้าโศกที่ค้างอยู่ในใจเขาดูเหมือนจะลดลงไป ฝานชางอี้ใส่ยาให้เขา และพันผ้าพันแผลให้อีกครั้ง เมื่อเห็นว่าเขายังมีใจที่จะยิ้ม นางจึงพูดอย่างไร้มนุษยธรรม เจ็บจนเป็นบ้าไปแล้วหรือ เซียเจิงจับมือของนางที่พันผ้าพันแผลบนหลังของเขา เขายกมือขึ้นแล้วกอดนางเอาไว้ วางคางเอาไว้บนไหล่ของนาง แล้วพูดด้วยน้ำเสียงเกียจค้าน ข้ารู้สึกมีความสุข เมื่อนึกถึงตุ๊กตาที่เจ้าจะมอบให้ข้า ฝานชางอี้ผูกปมบนเสื้อของเขาแล้วจ้องมองเขา จริงๆแล้วฝานชางอี้คิดมานานแล้วว่าตุ๊กตาแบบไหนที่จะมอบให้เซี่ยเจิง เดิมทีนางวางแผนที่จะทำตุ๊กตาดินเหนียว แต่เมื่อนางนึกถึงความคาดหวังของเซี่ยเจิง และความจริงที่ว่าตุ๊กตาดินเหนียวนั้นแตกหักง่าย และนางเห็นช่างไม้เจ้าทำงานไม้ ดังนั้นนางจึงตัดสินใจแกะสลักตุ๊กตาหุ่นไม้ให้เขา ช่างไม้เจ้าไม่เพียงเก่งในการทำเครื่องใช้อยู่ในครัวเรือนต่างๆเท่านั้น เขายังสามารถแกะสลักงานแกะสลักบนชั้นวาง ตู้ต่างๆได้อย่างเหมือนจริงอีกด้วย เพียงแต่ว่าฝานชางอี้ไม่มีพื้นฐานด้านช่างไม้ และไม่สามารถแกะสลักอะไรได้ในเวลาอันสั้น โชคดีที่นางมีทักษะในการใช้มีด ทั้งยังเชี่ยวชาญมาก ในกองทัพมีวันหยุดเพียงวันเดียว นางกลับมาเมื่อบ่ายวันนี้ และต้องกลับไปที่กองทัพในตอนบ่ายของวันนี้ นางจึงตัดสินใจว่าจะใช้เวลาส่วนใหญ่ในการเรียนรู้งานแกะสลักไม้กับช่างไม้เจ้าเท่านั้น เมื่อฝานชางอี้กำลังฝึกฝนอยู่ในห้อง โดยมีกองวัสดุเหลือที่ช่างไม้เจ้าทิ้งเอาไว้สำหรับทำเครื่องเรือน เซียเจิงขมวดคิ้ว มองไปที่กองกระดาษสีขาวบนโต๊ะ ใช้ข้อนิ้วของเขาประสานลงบนโต๊ะเบาๆ และถามอย่างไม่แน่ใจ เจ้าอยากให้ข้าช่วยคัดลอกหนังสือให้เจ้าหรือไม่ ฝานชางอี้พูดโดยไม่เงยหน้าขึ้น ครั้งสุดท้ายที่พ่อบุญธรรมทดสอบข้าเกี่ยวกับจวงจื้อ ข้าจำประโยคผิด ท่านพ่อบุญธรรมจึงลงโทษให้ข้าคัดลอกบทความนั้นสิบจบ เซียเจิงหมุนกระดาษสีขาวด้วยปลายนิ้วของเขา และพบว่ามีเพียงด้านบนสุดเท่านั้น ที่มีข้อความเขียนอยู่สองสามบรรทัด เขาค่อยๆเงยหน้าขึ้นมองฝานชางอี้ เจ้ายังคัดลอกไม่เสร็จอีกหรือ ก่อนที่นางจะสบตาเขา ฝานชางอี้รู้สึกผิดอยู่พักหนึ่ง นางก้มศีรษะลง สับไม้และพยายามทำให้เสียงของนางฟังดูหนักแน่นขึ้น ข้าคัดลอกมันเสร็จแล้ว เพียงแต่พ่อบุญธรรมบอกว่าลายมือของข้าน่าเกลียด บอกให้ข้าคัดลอกมันอีกสิบจบ ดังนั้นข้าจึงต้องคัดลอกมันได้ช้ามาก เซียเจิงยกกระดาษหน้าแรกด้วยมือเปล่า มองดูครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ตัวอักษรของเจ้าดูน่าเกลียดนิดหน่อย ฝานฉางอี้พูดด้วยความโกรธ เจ้าช่วยข้าคัดลอกได้หรือไม่เล่า เซี่ยเจิงกล่าวว่า ลายมือของข้าแตกต่างจากของเจ้า มันยากกว่าที่จะเขียนด้วยลายมือของเจ้า ฝานฉางอี้เข้าใจสิ่งที่เขาหมายถึง เขาไม่สามารถเขียนตัวอักษรที่น่าเกลียดเช่นนี้ได้ มือของนางจับมีดแน่นขึ้นครั้งแล้วครั้งเล่า หลังจากหายใจเข้าลึกๆ นางก็ยอมรับความจริงและพูดว่า ช่างเถิด ข้าจะคัดลอกมันเอง แต่งานไม้นี้ข้ายังไม่สามารถแกะสลักมันได้ดีได้ ข้าจะค่อยๆฝึกฝนมันช้าๆเมื่อมีเวลาว่าง นางวางไม้แล้วก็มีดตัดกระดูกลง ยื่นมือออกเพื่อคว้ากองกระดาษสีขาวที่อยู่ตรงหน้าเซี่ยเจิง แต่มีนิ้วมือหลายนิ้วที่มีข้อต่อที่ชัดเจนกดอยู่บนขอบกระดาษ ฝานฉางอี้เงยหน้าขึ้นมอง เห็นใบหน้าหล่อเหลาอันมืดมนของเซี่ยเจิง ทำให้นางประหลาดใจ เขาพูดราวกับเขาไม่มีทางเลือก ช่างเถิด เจ้าไม่สามารถฝึกคัดลายมือนี้ให้ดีภายในหนึ่งหรือสองวันได้ ดังนั้นข้าจะคัดลอกมันให้เจ้าเอง แผนของฝานฉางอี้ประสบความสำเร็จ นางหลีตาลงยกมุมปากขึ้น ยิ้มเหมือนแมวที่ขโมยปลาสำเร็จ นางหยิบมีดตัดกระดูกขึ้นมา แล้วก็ฝึกแกะสลักบนไม้ต่อไป พู่กันของเซี่ยเจิง ชุ่มไปด้วยหมึกหนา และเขามองไปที่คนนั่งขัดสมาธิ โดยมุ่งความสนใจไปที่การแกะสลักไม้ แสงแดดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง ผมของนางดูเหมือนจะปกคลุมไปด้วยแสง และตัวอักษรบนกระดาษที่อยู่ตรงหน้าเขา ก็ช่างแตกต่างจากรูปลักษณ์ของเจ้าของมันอย่างมาก เขาดึงมุมริมฝีปากอย่างไม่เต็มใจ จุ่มหมึกเขียนลงบนกระดาษต่อไป โดยเลียนแบบลายมือของนาง มีความนุ่มนวลในดวงตาของเขา ที่เขาเองก็ไม่เคยรู้จัก ในช่วงบ่ายฝานชางอี้เพิ่งกลับมาจากที่กองทัพ ก็ถูกราชครูเถาเรียกตัวไป นางคิดว่าราชครูเถากำลังตรวจสอบตำราที่ให้นางคัดลอก ดังนั้นนางจึงไปที่นั่นถือกองกระดาษที่เซี่ยเจิงช่วยคัดลอกให้ แต่นางพบว่ามีคนอื่นที่นั่นด้วย อีกฝ่ายดูเหมือนจะอายุเกือบสี่สิบปี ด้วยใบหน้าที่สง่างามและตรงไปตรงมา เขาไม่ได้สวมชุดเกราะ และก็ดูเหมือนขุนนาง ฝ่ายฉางอี้ไม่รู้จักเขา ดังนั้นนางจึงเอ่ยกับราชครูเถาว่า พ่อบุญธรรม ชายวัยกลางคนมองดูฝานฉางอี้ ตั้งแต่นางเข้าไปในกระโจม ดวงตาของเขาใจดีและหนักแน่น พร้อมด้วยความโล่งใจ และด้วยความกังวลเล็กน้อยยังอธิบายไม่ได้ ฝานฉางอี้รู้สึกแปลกใจมาก แต่เมื่อเห็นอีกฝ่ายไม่มีเจตนาร้าย นางจึงปล่อยให้อีกฝ่ายมองนาง ราชครูเถาเห็นฝานฉางอี้จึงพูดว่า เจ้ามานี่ ดูเหมือนเขาไม่มีความตั้งใจที่จะแนะนำฝานฉางอี้กับชายคนนั้น เขาเพียงแต่พูดว่า นี่คือแม่ทัพในกองทัพ เมื่อได้ยินว่าเจ้าสังหารชื่อหู เขาก็อยากเห็นทักษะการต่อสู้ของเจ้า ฝานฉางอี้ไม่คาดคิดว่าอีกฝ่ายจะเป็นแม่ทัพเพราะเขาสวมเสื้อคลุมขงจื้อแบบบัณฑิต นางรีบประสานมือทำความเคารพว่าคารวะท่านแม่ทัพ ชายวัยกลางคนก็คือเฮ่อจิ้งหยวน เขาเห็นเงาของสหายเก่าบนตัวของฝานฉางอี้ เขามีความรู้สึกผสมปนเปกัน จึงถามว่า เจ้ารู้วรยุทธ์หรือ ฝานฉางอี้ตอบว่า ข้ารู้นิดหน่อย แม้ว่าเขาจะคาดเดาอยู่ในใจแล้ว แต่เฮ่อจิ้งหยวนก็ยังถามว่า ใครเป็นคนสอนวรยุทธ์ให้เจ้า ฝานฉางอี้กล่าวว่า เป็นบิดาของข้า เฮ่อจิ้งหยวนถามว่า เจ้าช่วยแนะนำข้าหน่อยได้หรือไม่ ฝานฉางอี้มองไปที่ราชครูเถา ราชครูเถารูปเขาของเขาแล้วพูดว่า แม่ทัพผู้นี้เชี่ยวชาญเรื่องดาบเช่นกัน ให้เขาชี้แนะเจ้าสักสองสามกระบวนท่า ฝานฉางอี้ประสานมือของนางและพูดว่า ท่านแม่ทัพโปรดให้คำชี้แนะแก่ข้า พื้นที่ในกระโจมทหารมีขนาดเล็ก และไม่สามารถทำตรงนี้ได้ พวกเขาทั้งสองไปนอกกระโจม แต่ละคนถือดาบด้ามยาว ฝานฉางอี้เป็นผู้นำในการโจมตี และลมดาบนั้นรวดเร็วและหนักแน่น เฮอจิงหยวนเพียงแต่ป้องกัน แทนที่จะโจมตีในตอนแรก และต่อสู้ล่าถอยเพื่อให้เห็นการเคลื่อนไหวของฝานฉางอี้อย่างชัดเจน และเขากำลังจะล่าถอยไปที่กระโจมทหาร จู่ๆเขาก็เปลี่ยนเป็นการป้องกันเป็นการรุก โดยใช้ท่าเดียวกับฝานฉางอี้เคยใช้ก่อนหน้านี้ เมื่อเปรียบเทียบกับการแสวงหาความดุร้ายอย่างไร้เหตุผลของฝานฉางอี้ ทักษะดาบของเขามีความเสถียรมากกว่าอย่างเห็นได้ชัด เขาสามารถลุกคืบและโจมตี ถอยกลับและป้องกันได้ และมีความผ่อนคลายในระดับหนึ่ง เห็นฝานฉางอี้ต้องการเปลี่ยนการโจมตีของนาง ฝ่ายตรงข้ามก็จับช่องโหว่การป้องกัน และชี้ดาบไปที่คอของนางโดยตรง ฝานฉางอี้ไม่มีเวลายื่นดาบออกไป ทันใดนั้นนางก็ต้องตกใจ แม้ว่าในทางปฏิบัตินางจะขาดประสบการณ์ แต่นางก็อยู่แต่ในบ้าน สิ่งเดียวที่นางมีความสุขก็คือการได้ฝึกฝนทักษะการใช้มีดที่บิดาของนางสอน นางคุ้นเคยกับมันมากในทุกกระบวนท่า แต่คราวนี้เมื่อนางปะทะมือกับท่านแม่ทัพนี้ นางมีภาพลวงตาว่าเขาก็คุ้นเคยกับเคล็ดลับการใช้ดาบชุดนี้ของนางมากกว่านาง บางทีอาจรู้วิธีใช้ด้วยซ้ำ เมื่อเห็นนางตกตะลึงเฮ่อจิ้งหยวน ก็วางดาบลงและถามนางว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าช่องโหว่ในการเคลื่อนไหวของเจ้าตอนนี้อยู่ที่ไหน ฝานฉางอี้ประสานมือของนางด้วยความเคารพและพูดว่า ท่านแม่ทัพโปรดชี้แนะ เฮ่อจิงหยวนกล่าวว่า โดยวิธีการใช้ดาบชุดนี้ ข้าคิดว่าเจ้าฝึกฝนแต่ละกระบวนท่านานเกินไป ดังนั้นดาบจึงแข็งเกินไป เจ้าต้องทำกระบวนท่านี้ให้เสร็จสิ้นก่อน ที่จะใช้กระบวนท่าถัดไป อย่างไรก็ตามสนามรบเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว หากการโจมตีครั้งนี้ไม่สำเร็จ การโจมตีอีกครั้งอาจจะหยุดชะงักลงได้ หากมีคนทำลายการเคลื่อนไหว และใช้ประโยชน์จากมัน คำพูดเหล่านี้ชี้ให้เห็นข้อบกพร่องทักษะดาบของฝานชางอี้ เมื่อนางใช้มีดเขียง นางยังสามารถสังหารคู่ต่อสู้เพราะความประหลาดใจได้ ด้วยการใช้ดาบด้ามยาว นางจะเอาชนะคนที่มีทักษะการต่อสู้ไม่ดีเท่านางได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามนางถูกจำกัดอย่างมาก ต่อคนอย่างเฮ่อจิ้งหยวน และเซียเจิงก็มีความเชี่ยวชาญอาวุธทุกประเภท ความเคารพของฝานชางอี้เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว และนางก็กล่าวขอบคุณ ขอบคุณท่านแม่ทัพ เมื่อเห็นว่านางเข้าใจ ดวงตาของเฮ่อจิ้งหยวนไม่เพียงแต่ซับซ้อนเท่านั้น แต่ยังโล่งใจเล็กน้อยเขากล่าวว่า ให้ข้าแสดงให้เจ้าดูอีกสองสามกระบวนท่า ทั้งสองคงแลกเปลี่ยนฝีมือกันในพื้นที่โล่งนอกกระโจมทหารทุกครั้งที่ฝานชางอี้เคลื่อนไหวเฮอจิงหยวนจะชี้ให้เห็นข้อบกพร่องแล้วบอกนางว่าจะชนะด้วยการเคลื่อนไหวนี้ได้ด้วยอย่างไร กระทั่งทหารที่ดูเหมือนเป็นองครักษ์ส่วนตัวเขา เข้ามาเฮอจิงหยวนจึงหยุดมือแล้วบอกให้ฝานชางอี้กลับไปทำความเข้าใจสิ่งที่เขาแนะนำไปในวันนี้หลังจากที่ฝานชางอี้กล่าวคำอำลากับราชครูเถานางก็กลับมาพร้อมกับสมองที่เต็มไปด้วยทักษะดาบเมื่อราชครูเถาเห็นฝานชางอี้เดินจากไปเฮอจิงหยวนยังคงมองไปยังทิศทางที่นางเดินจากไปและก็พูดว่า ข้ารู้สึกมาโดยตลอดว่าเด็กคนนั้นจริงใจมีความพยายามและเข้มแข็งไม่ว่านางอยู่ที่ไหนนางก็รักษาความมีน้ำใจของนางไว้เสมอ ต่อมาเมื่อข้าได้ยินว่านางเป็นลูกหลานของตาเฒ่านั้นข้าจึงรู้ว่าสติปัญญาและความโง่เขลาของนางนั้นเหมือนกับท่านตาของนางไม่มีผิด เฮอจิงหยวนโค้งคำนับอย่างเคร่งขรึมต่อราชครูเถาสหายเก่าได้ทิ้งเด็กกำพร้าทั้งสองเอาไว้ ดังนั้นเฮอจิงหยวนขอมอบความไว้วางใจให้ท่านราชครูเถาไว้ณที่นี้ ราชครูเถาถอนหายใจ สำหรับคนหนุ่มสาวสองคนนั้นไม่ว่าฝ่ามือหรือหลังมือก็เป็นเนื้อเหมือนกัน แต่อดีตได้ผ่านไปแล้วเมื่อเรื่องเหล่านี้เกิดขึ้นเด็กหญิงทั้งสองคนยังไม่เกิดและมันเกี่ยวข้องอะไรกับพวกนางอย่างไรก็ตามข้าจะดูแลพวกนางอย่างดี เฮอจิงหยวนโค้งคำนับอีกครั้งราชครูเถากล่าวว่า สำหรับจิวเหิงเจ้าอย่าเพิ่งบอกเขาจะดีกว่าเฮอจิงหยวนพูดอย่างเป็นกังวลข้าแค่กลัวว่ากระดาษจะห่อไฟไม่มิด ราชครูเถาตบไหล่เขา จิงหยวนหนอจิงหยวนเจ้ายังไม่รู้จักอัครเสนาบดีของเจ้าดีพอเจ้าคิดว่าเขาใช้เวลานานกว่าสิบปีกว่าจะพบบุตรสาวและบุตรเขยของเมืองซูหยวนซ่อนตัวอยู่ภายใต้การคุ้มครองของเจ้าในอำเภอชิงผิงหรือ เฮอจิงหยวนตกตะลึง ราชครูเถาไพร่มือไว้ข้างหลังมองดูช่องว่างของภูเขาและท้องฟ้าอันห่างไกลพูดว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในตอนนั้นอาจไม่เป็นอย่างที่เจ้าคิดเจ้าและข้าต่างก็รู้ว่าเมืองซึงหยวนเป็นเช่นไร เขาไม่มีทางทำแบบนั้นได้อย่างไรก็ตามหลังจากที่เมืองจินโจถูกทำร้ายเขาก็ฆ่าตัวตายในกระโจมของเขาและแม่ทัพคนสำคัญที่อยู่รอบตัวเขาก็ถูกสังหารบาดเจ็บในการรบครั้งต่อไปไม่มีทางรู้ความจริงของปีนั้นได้เลยแต่ถ้ามีคนบอกว่าเว่ยเหียนเป็นคนวางแผนทั้งหมดนี้และลูกหลานของเมืองซึ่งหยวนยังคงมีหลักฐานว่าเขาถูกใส่ร้ายอยู่ในมือด้วยนิสัยของเว่ยเหียนเขาสามารถฆ่าคนนับพันได้โดยไม่ได้ตั้งใจดีกว่าปล่อยให้คนคนหนึ่งไปและเขาจะปล่อยให้พวกเขาหนีไปชายแดนซ่อนตัวนานกว่าสิบปีหรือ เฮอจิงหยวนยิ้มอย่างขมขื่นและพูดว่า ตอนนั้นเมื่อสหายฉีหลินมาหาข้า พร้อมกับบุตรสาวคนเดียวของแม่ทัพเมือง เขาบอกว่าคำสั่งของท่านอัครเสนาบดีก็คือ สั่งให้การสังหารบุตรสาวคนเดียวของแม่ทัพเมือง แต่เขาทำไม่ได้ ดังนั้นเขาจึงแกล้งเป็นว่าเขาและบุตรสาวคนเดียวของแม่ทัพเมืองตกหน้าผาเสียชีวิต อย่างที่ราชครูเถากล่าว ถ้าท่านอัครเสนาบดีตั้งใจ ที่จะปล่อยให้พวกเขามีชีวิตรอดตั้งแต่แรก ทำไมเขาจึงสั่งให้ข้าสังหารสหายเก่าภายหลัง และยังส่งทหารหน่วยกล้าตายไปยังตระกูลฝานหลายครั้งเพื่อค้นหาสิ่งเหล่านั้น หากมีแม่ทัพมากประสบการณ์อยู่ที่นี่ด้วย พวกเขาจะรู้ว่าชีหลินที่เฮอจิงหยวนกล่าวถึงก็คือเว่ยชีหลิน แม่ทัพแห่งตระกูลเว่ย เว่ยชีหลินเดิมทีไม่ใช่แซ่เว่ย และเขาก็ไม่มีชื่อ เขาเป็นเพียงบ่าวรับใช้ที่ตระกูลเว่ยซื้อ และฝึกฝนให้เป็นหน่วยกล้าตาย เนื่องจากความแข็งแกร่งและพรสวรรค์โดยธรรมชาติของเขา ด้านศิลปะการต่อสู้ เขาจึงได้รับการฝึกฝนจากหัวหน้าตระกูลเว่ย เดิมทีเว่ยเหยียนไม่มีอำนาจทางการทหาร แต่เป็นเพราะเฮ่อจิ้งหยวนและเว่ยชีหลินออกปฏิบัติการทางทหารซ้ำแล้วซ้ำเล่าในสนามรบ จึงทำให้พวกเขาได้รับเกียรติอย่างค่อยเป็นค่อยไป ต่อมาน้องสาวของเว่ยเหยียนได้แต่งงานกับเซี่ยหลินซาน และตระกูลเว่ยและตระกูลเซี่ยก็สนิทกันมากขึ้น เมื่อเว่ยฉีหลินไปทำงานภายใต้คำสั่งของเซี่ยหลินซาน เขาได้รับการชื่นชมจากเมืองซูหยวน แม่ทัพทหารของเซี่ยหลินซาน เนื่องจากแม่ทัพเมืองมีบุตรสาวเพียงคนเดียว เขาจึงแต่งเข้าตระกูลเมือง เว่ยฉีหลินผู้นี้ คือฝานเอ้อหนิวในเวลาต่อมา สิ่งที่เฮ่อจิ้งหยวนกลัวมาโดยตลอดก็คือ เว่ยฉีหลินเองที่ใช้ตัวเองเป็นดาบ และผลักดันเบื้องหลัง ความล่าช้าของแม่ทัพเมืองในการขนส่งเสบียงอาหาร อย่างไรก็ตามเว่ยฉีหลินเล่าให้เขาฟังเพียงเล็กน้อย เกี่ยวกับสิ่งที่เกิดขึ้นในจินโจนนวันนั้น ในช่วงสิบปีที่ผ่านมา ยกเว้นช่วงเวลาที่เว่ยฉีหลินมาหาเขาเพื่อขอร้องเขา ทั้งสองไม่ได้พบกันอีกเลย เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้เว่ยเหยียนค้นพบเบาะแส เขาถอนหายใจลึก ถ้าข้าเปิดของนั้น ตอนที่เขามอบให้ข้า ตอนนี้ข้าก็คงไม่ต้องสงสัยขนาดนี้ แต่ถ้าเขาได้เห็นมันในเวลานั้น เว้นแต่แม้เขาจะทรยศต่อเว่ยเหยียน เขาก็จะไม่สามารถช่วยฝานช้างอี้สองพี่น้องได้ ราชครูเถากล่าวด้วยความโล่งใจ ทุกอย่างยังไม่คลี่คลาย เรามาดูกันใหม่ดีกว่า ข้าลงมาจากภูเขาเพราะข้ากังวลว่าจะมีใครบางคน ใช้ประโยชน์จากการต่อสู้ในชินโจ และใช้จิ๋วเหิงเป็นดาบการตายของหลินซาน เป็นอุปสรรคในใจที่เด็กนั่นไม่สามารถเอาชนะได้ ข้ากลัวว่าเขาจะตกหลุมพรางของผู้อื่น เฮอจริงอยู่แม้ว่าเขาเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันอย่างถ่องแท้ แต่เขายังคงเต็มไปด้วยความสงสัย เขากล่าวว่า ผู้แซ่โมโง่เขลา เมื่อมีข้อสงสัยเกี่ยวกับสงครามที่จินโจ แพร่กระจายในหมู่ประชาชน เป้าหมายการโจมตีก็ตกอยู่ที่ท่านอัครเสนาบดีโดยตรง ท่านราชครูหมายความว่าอย่างไร มีใครพยายามหลอกล่อท่านโห ให้สู้กับท่านอัครเสนาบดีหรือ ราชครูเถากล่าวว่า ข้ากับเว่ยเหยียนไม่ได้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาทางราษฎรและราชสำนักต่างตำหนิเขาบางทีหลังจากนั่งอยู่ตำแหน่งนั้นเป็นเวลานานเขาก็อาจเสียสติไปแล้วแต่อย่างที่เจ้าพูดอนาคตกว่าสิบปีของเขาอาจกล่าวได้ว่าอุทิศให้กับต้าอินไปหมดแล้วในตอนนั้นเมื่อเขาขอให้ข้ารับจิ่วเหิงเป็นศิษย์เขายังขอให้อาจารย์ของสำนักศึกษาหนานซานด้วยภายใต้ร่มธงของเซี่ยหลินซานเขาพยายามชักชวนข้า แต่เขากังวลว่าข้าจะไม่รับจิ่วเหิงเป็นศิษย์เพราะข้าไม่สามารถจัดการกับเขาได้ ราชครูเถาศึกษาที่สำนักศึกษาหนานซานเฮอจิงหยวนไม่ได้คาดคิดว่าเว่ยเหยียนจะวางแผนสำหรับเซี่ยเจิงจะมาถึงจุดนี้ในอดีตเขาเคยถูกมองว่าเป็นคนสนิทของเว่ยเหยียนและเคยเห็นเว่ยเหยียนกับเซี่ยเจิงเข้ากันได้หลายครั้งเว่ยเหยียนใจดีกับหลานชายของเขามาโดยตลอดแม้ว่าเซี่ยเจิงจะประสบความสำเร็จอย่างมากในการรบและได้รับการยกย่องแต่ก่อนอื่นเขาก็ตำหนิเขาสักสองสามคำจากนั้นคำสรรเสริญของเขาสักสองสามคำโดยไม่มีความเจ็บปวดใดๆทุกคนในจวนรู้ดีว่าเว่ยเหยียนไม่ชอบหลานชายของเขาเซี่ยเจิงแต่เขาแอบขอให้ราชครูเถาสอนเขาในนามของเซี่ยเจิงอย่างไม่เห็นแก่ตัวในฐานะบุตรชายแท้ๆของเว่ยเหยียนเว่ยสวนอาจไม่ได้รับการเอาใจใส่เช่นนี้ ชั่วขณะหนึ่งเฮ่อจิงหยวนเริ่มสับสนมากขึ้นเขากล่าวว่า เป็นความจริงหรือที่ท่านอัครเสนาบดีต้องการสังหารท่านโหในสนามรบที่ชงโช ราชครูเถาหลี่ตาลงดวงตาของเขาไม่อาจหยุดยั้งได้อีกกล่าว คดีของจินโจในตอนนั้นต้องเกี่ยวข้องกับเว่ยเหยียนเพียงแต่อาจมีความลับซ่อนอยู่บางอย่างที่ทำให้เขาทำอำเภอใจมาก ข้าจะไปที่เมืองหลวงเพื่อพบเขาเป็นการส่วนตัว และอย่าเพิ่งบอกเจียวเหิงเกี่ยวกับตระกูลเมิงจนกว่าข้าจะกลับมา เขาหยุดชั่วคราวและพูดว่าตระกูลหลีได้พบหลักฐานบางอย่างมากมายและข้าเกรงว่าจะมีการดำเนินการบางอย่างบุตรสาวของข้าเกือบจะพร้อมแล้วให้นางไปที่สนามรบเพื่อฝึกฝนให้มากขึ้นหากตระกูลหลีต้องการทำให้สถานการณ์ยุ่งเหยิงแจ้งข่าวให้เด็กตัวเหม็นนั่นจัดการนางมีคนของเขาอยู่ข้างกายไม่ต้องกังวลเรื่องของนาง เฮอจิงหยวนรู้สึกว่าความคิดที่พันกันของเขาถูกจัดการในที่สุดและเขาก็ตอบรับอย่างรวดเร็ว เมืองหลวงหลังจากประชุมราชสำนักในตอนเช้าขุนนางและทหารเดินออกจากตำหนักจิวหลวนทีละคนขุนนางที่นำโดยเว่ยเหยียนและราชครูหลีรวมตัวกันและแยกไปอีกด้านหนึ่งเมื่อเว่ยเหยียนเดินลงบันไดหินอ่อนสีขาวเขาก็พบกับราชครูหลีที่กำลังลงมาจากปลายอีกด้านหนึ่งของบันไดหินอ่อนสีขาวที่ถูกรูปปั้นมังกรขวางเอาไว้พวกเขาทั้งสองเป็นสุนัขจิ้งจอกเฒ่าที่ดำรงตำแหน่งอย่างเป็นทางการมาหลายปีเมื่อพวกเขาพบกันคนหนึ่งแข็งแกร่งและสง่างามในขณะที่อีกคนเป็นคนสบายๆและใจดีหลังจากมองหน้ากันครู่หนึ่งราชครูหลีก็เป็นผู้นำและคงคำนับให้เว่ยเหยียน อัครเสนาบดีเว่ย เขามีรูปร่างผอมเพรียว มีเขาและผมสีขาว เขาดูแก่กว่าเว่ยเหยียนมาก อย่างไรก็ตาม เขาไม่สบายสบายเหมือนราชครูเถา ดังนั้นแม้ว่าเขาจะดูเข้าถึงง่าย แต่ก็ยากที่จะเข้าใกล้เขาได้จริงๆ เว่ยเหยียนเพียงแต่ประสานมือขึ้นแล้วตอบว่า ราชครูหลี เขาหลบเลี่ยงอำนาจของฮ่องเต้มานานกว่าสิบปี และความสง่างามของเขาก็ไม่ได้ไปกว่าฮ่องเต้ ราชครูหลีกล่าวด้วยรอยยิ้ม สถานการณ์รบในซีเป่ยตอนนี้ อูอันโหและแม่ทัพเฮ่อกำลังแยกกำลังกันล้อมรอบพวกกบฏและควบคุมพวกเขา ตอนนี้พวกเขาไม่มีอำนาจที่จะต่อสู้กลับแล้ว ฝ่าบาททรงเกษมสำราญ ข้าคิดว่าพวกเขาคงเดินทางกลับเมืองหลวงทันทีที่มีข่าวดี ผู้แซ่หลี่ขอแสดงความยินดีกับท่านอัครเสนาบดีล่วงหน้า สีหน้าของเว่ยเหยียนไม่ได้แสดงอารมณ์ใดๆ เขาแค่พูดว่า เรื่องสำคัญของแว่นแคว้น ทุกคนล้วนยินดี การเผชิญหน้าระหว่างทั้งสองได้สิ้นสุดลงแล้ว ไม่ว่าสถานการณ์ในราชสำนักเป็นอย่างไร และผู้คนทั่วหล้าล้วนตำหนิเว่ยเหยียนมากเพียงใด แต่เขาคือบุคคลอันดับหนึ่งในราชสำนักของต้าอิน เขาเดินผ่านราชครูหลี่ไปโดยตรง เสื้อคลุมทางการสีแดงเข้มของเขาเต็มไปด้วยลม และเขาเดินอย่างใจเย็นไปยังส่วนถัดไปของหินอ่อนสีขาว ไม่มีใครกล้าพูดอะไรบนขั้นบันไดหิน จนกระทั่งเว่ยเหยียนไปไกล ขุนนางที่อยู่ด้านหลังราชครูหลี่ก็กล้าพูดด้วยความโกรธ เว่ยเหยียนท่านโอหังเกินไปแล้ว ราชวงศ์ต้าอินยังคงแซ่ฉี ราชครูหลี่เหลือบมองผู้พูดเบาๆ รักษาความชอบธรรม อย่าพูดไร้สาระ เสียงของเขาไม่ดัง และไม่ได้โกรธด้วยซ้ำ แต่เขาตกใจมาก จนขุนนางโค้งคำนับและพูดว่า ข้าน้อยผิดไปแล้ว ราชครูหลี่ไม่ได้พูดอะไรอีก เดินออกไปพร้อมขุนนางคนอื่นๆที่อยู่รอบตัวเขา ขุนนางนั้นจ้องมองอย่างหวาดกลัว ที่ตำหนักจินหลวนที่อยู่ข้างหลังเขา และยกแขนเสื้อขึ้นเพื่อเช็ดเหงื่อเย็นออกจากหน้าผาก
จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ